เราคงตกหลุมรักในวัดพุอะ
ฮะ
กูมองบนได้ไหม
หลงตัวเองสุดๆ
4 7 27เอ้ย
4 7
28
ต่อเลยต่อเลย
4 8
4 8 32
หนักแล้วนะพี่เนย หนูไม่คิดว่าพี่จะไกลขนาดเนี้ย
โหนิดหน่อย แล้วนิดหน่อยท่องได้ไหมล่ะเนี่ยอันนี้ แม่สี่เลยนะ
แม่สี่
แม่สี่อ่ะ สี่สี่เท่าไหร่
แม่สี่แต่มันต้องแม่ 12ไหม
16 ไง แม่สี่อ่ะ 5 20 เห็นไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายใช่ปะ
12 12 1 12 12 2 24 ไหม
4 1 4นี่เธอยิ้มเลยยายเฉิม ข่มใจเอาไว้บ้างนะ
ยิ้ม
มองเราเราเคิมตลอดเลยอะเราไม่มีสมาธิ
กูอยากจะบ้าตาย
นี่ ถ้าจะแอบหลงเรานะก็ ทำให้มันแอบแอบหน่อยได้ไหมอะ
แอบลง
ไม่ใช่เผยใจให้เห็นชัดขนาดเนี้ย
ขอโทษครับ ทำไมวันนี้ไม่ติวที่บ้านอ่ะ ที่จริงที่นี่ก็บรรยากาศดีเงียบสงบ ได้สมาธิดีอะ เหมาะแก่การติว
<laughs> อะไรอ่ะ
เมื่อวานอะ เรายอมติวให้เธอแล้ว
ทำไมอ่ะ
วันเนี้ย เธอต้องติวของเราบ้าง
ติวอะไรอ่ะ
ฮะ หมายความว่าไงหรอ
ใช่เป็นกูอยากจะฮะ
อย่าบอกนะ ว่าจะติวเรื่องแพม
ไม่โทรเรียกแพมมาวะ เฮ้ย งอนแล้วจ้า
ทรงดีไม่น่าถึงไหนเลย กะแล้วว่าไม่ได้อยากจะติว เออ เอาจริง ปกติเด็กนั่นจะต้องขู่ ต้องบังคับผมแล้วอะดิ แต่ครั้งนี้ไม่เห็นทำงั้นแฮะ
กลับมาแล้วเหรอยายแตงอ่อน
แตงอ่อน
ชื่อเพิ่ม
กู
รู้เปล่าวัดโพอะ เขาไม่ทิ้งกัน เขาไม่เดินหนีกัน
รู้ได้
ก็พี่ไม่ได้อยู่วัดพูนี่ พูดแหละ ไม่เห็นจะรู้เรื่อง ป้าติ๋มวัดพลุ เนยวัดพลุ นิดหน่อยวัดพลุ ที่แท้ก็ครอบครัววัดพลุนี่เอง โอเค
ว่าจะเขียนอีกข้างหนึ่งก็ได้ แล้วเขาจะใส่หูฟังอ๋อบิวบิว <laughs> บิวอารมณ์
เราคงทำให้เธอคลั่งจริงๆอะ
กูอยากจะบ้าตาย เข้าข้างตัวเอง สุดๆไปเลย
นี่ เธอคิดจะปองเราไปทุกชาติเลยเหรอ
ปองเรา
ฮะ อะไรนะ
วางคู่ใช่ไหม ตลก
ดู
ตลกอีกแล้วคู่กัน
พี่ว่าเนยน่าจะเข้าใจพี่ผิดไปใหญ่แล้วนะ
เออพูดไปเลย
ผิดตรงไหน
อะ
ก็เรื่องที่คิดว่าพี่
มันผิดตรงไหนเนี่ย
ชอบเลย
ก็สายตาของเธอดูหวั่นไหวกับเราตลอดอะ
โอ้
เอาอะไรมาตัดสิน
เออเอาอะไรมาอะไรสิ เดินตามไง ใช่ไหมมันต้องหลงตัวเองได้เลยอ่ะ
เราดูคนออกอะ
อุ้ย เราดู
ถ้าดูออกแล้วทำไมดูแพมไม่ออกไม่ได้ชอบ
อุ้ย
พี่ขอโทษนะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ เรียกว่าตบกลางสี่แยกวะเนี่ย
ที่เธอพูดมันก็ถูกอะ แต่แค่
เฮ้ย กูไม่ไหว
เรายังเลิกชอบไม่ได้ไง
กูขำท้องแข็งไปหมดแล้วเนี่ย
ก็เหมือนที่
ดูคนออก
เธอยังชอบเราไม่หยุดอะ
กูปวดหัวมากนะใครใคร ยัดเยียดเวอร์
อย่าคลั่งรัก
แต่มันก็เขินนะแก แต่มันก็แบบอีคนหลงตัวเองเอ้ย พี่ทีพี่ทีพี่ที
บ้าจริง นี่เรา คลั่งรักจริงเหรอเนี่ย
พี่ที
คลั่งเนยวัดพุเนี่ยนะ
ไปข้าง
หลงตัวเองเกินไปแล้วยายน้อง
ในวัดอะไหนกูก็ในวัดอีก
เอางี้ เราจะไม่ห้ามเธอละ
ไม่ห้ามเลยวะ
เราเข้าใจเธอ
เข้าใจอะไร
เป็นเราเนี่ย เราก็คงตกหลุมรักในวัดพุอะ
ฮะ
กูมองบนได้ไหม
หลงตัวเองสุดๆแบบ ไม่มีอะไรมากั้น
เราเกลียดเธอ
เนี่ย รอเลย
หล่อจริงๆพ่อคุณ
41เป็น42กันเลยเมื่อกี้
ลูกพี่
เฮ้ย เราไม่เป็นไร สบายมาก
แล้วเรื่องเป็นไงอะ
คืองี้พี่เราอะทิวอะไปหาหญิงแถวหลังหอพักวอทอมาแต่ดันไปเจอพวกไอ้บาส
ไอ้บาสเหรอ
บาส ที่มีเรื่องคืนก่อน
ไอ้บาสมันฝากบอกนายด้วยว่า เจอได้หลังวอทอ
ลุยไหมลูกพี่
อ้าว
เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นเนย
โอ้โหกูนึกว่าคอนเล็กโอ้โ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลน้องนิดหน่อย
นั่นใครเหรอคะ
พี่เอง พี่ทีทีติวเตอร์อะ ทีเนยอะ
ทิเนย
เนยทิ
อ๋อค่ะพี่ที
เออคืองี้ ตอนเนี้ย พี่มีเรื่องด่วนมาก พี่กำลังตามหาเนยอยู่
พี่เนยหนีติวเหรอคะ
เออคือก็ไม่เชิงอ่ะคือนิดหน่อยพอจะรู้ไหม ว่าถ้าเนยมาที่ เทคนิคบางเพียนเนยจะไปอยู่ตรงไหน
ปกติถ้าพี่เนยไปที่นั่น พี่เนยจะไปกินไอติมค่ะ
ฮะ
ไปกินไอติม
ยังไงนะ นิดหน่อยพูดอีกทีสิ
พี่เนยจะไปกินไอติมตรงหลังหอพักสองค่ะ
หลังหอพักสอง กินไอติม
กินไอติมแล้วแทง
ไอติมเนี่ยนะ
ค่ะ
โอเค พี่รบกวนแค่นี้แหละ ขอบใจมากนะ
ค่ะ
กินไอติม กินไอติม
เนย
นานที่จะได้กิน
แล้วมึงเลือดอาบมาทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เยที
เลือดอาบคืออะไรอะ
มาอย่างช้าเลยนะ
คือ ยังไงอะ
ยังไงอะคุณคิดว่าไง
แล้วนี่ตีกันเสร็จแล้วเหรอ
ไอติมกะทิ
ที่ว่า เดี๋ยวมึงเคลียร์เรื่องหลอก
ที่เราสัญญาว่าจะเลี้ยงเธอไง
ก่อนไหม
ถ้าเธอสอนเราดีเนี่ย เดี๋ยว เราเลี้ยงไอติมกะทิ
แล้วมึงไม่เลี้ยงดีๆอ่ะ
นี่ ง้อสุดๆแล้วนะ ต้องมาดักรอเวลานี้เท่านั้นนะ เร็วกว่านี้ก็ยังไม่มาช้ากว่านี้ ก็หมด
เอา รีบๆรับไปสิ ละลายหมดแล้วเนี่ย
มึงเคลียร์เรื่องตีกันก่อนไหม ซื้อเอง
ถ้วยนี้เรากินแล้วอะ เธออยากจะกินต่อเราเด
โอ๊ยกูมันได้อีกแล้ว
<sighs>
กูเบื่อคน
เธอนี่มันจริงๆเลย เอาทุกทางจริงๆสินะ ให้ตายเถอะ
พิธียอดหน้าไหม
ฮะ
นู่น ไปต่อแถวตรงนู้น อยากกินเนี่ยก็รีบไป บอกว่า จ่ายรวมกับเนยวัดพุอะ นานไม่รอนะ ไปเร็ว
เดี๋ยวมึงเคลียร์เรื่องต่อยตีก่อนไหมวะ
เร็วๆดิ
เออ อะไรของเขาเนี่ย เฮ้ย
ยิ้มอะไรอ่ะชอบเขาก็บอกเถอะ แม่ง ขำมึงเนี่ยอีเนย
แต่ฉันเห็นแค่เพียงเธอ ตลอดมา
นี่น่ารักพี่ทีน่ารัก
ซึ่งเธอก็ไม่มีฉันเลยในสายตา
นี่เป็นบุญปากบุญท้องเลยนะที่เนยพามากินหนึ่งที่เนี่ยปกติจะมีแค่สาวที่เนยชอบแล้วก็นิดหน่อยเท่านั้นที่จะมีโอกาสคนอื่นนะไม่มีสิทธิ์
กูเป็นบุญคุณมากมั้ง
รีบกินเข้าไปดิเธอจะรอให้มันละลายกลายเป็นน้ำหรอแล้วค่อยดูดเอาอะฮะ
ก็จะกินอยู่นี่ไง
เป็นไงรสชาติดีปะ
ไม่อร่อย
อืม
อร่อย
หักมุมแม่งเลย
อร่อย
อร่อย
ชอบมากอ่ะสรุป น้องที่วัด พี่วิน รู้หมดเลยเหรอ
เออถึงว่าทำไมถึงไม่ให้จ่าย
อ้าว
เลยเลือดอาบ
เราเลือด
เนียนว่ะนี่น้ำแดงยังหวานเลย
บอย
จริงพี่ รู้ได้ไงว่าพี่จะกลับมา
หัวใจมึงเขาก็แค่เป็นห่วงแหละความเป็นคนอะนะ
ที่เลยวะ นมเหรอ
<laughs>
ใจเชื่อใจ
อ๋อ ทำไปเพื่อ
เอาก็พิสูจน์ไง เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกทำอย่างนั้นอะสนุกสนุกจ้ะ
ใช่พี่ใช่
พิสูจน์ว่าพี่ทีชอบเนยเหรอ ตุ้ยแม่งต้อง อะไรแม่ง
เอ้า
ติวเตอร์ มานี่
ไปไหน อ๋อ พร้อมติวแล้วใช่ไหม จะติวไหนอ่ะ
มาซ้อนเรา จะไปไหนเดี๋ยวเราพาไปเองอ่ะไม่ต้องถามเยอะหรอก
เฮ้ย
กลับบ้าน
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะเพื่อน เจอกัน บ๊ายบาย
ลูกพี่มึงเท่มากจ้า โอ้ยกูขำไม่ไหว
เจอกันเพื่อน
เร็วๆดิ
ครับ
ทำไมต้องให้พูดบ่อยๆวะ หูหนวกเหรอไอ้นี่
หมวกกันน็อกอะ
ไปไหนเนี่ย ทิ้งกันแบบนี้เลยเหรอ
อุ้ยกูขับไม่ไหว
เรื่องเยอะจริงนะ เอาไป
กลัวตายอะ ไม่เอาหม้อมาอีกอะ
นี่ ไม่ต้องหวังว่าจะใส่ให้หรอกนะ
เฮ้ย
เร็วๆดิถืออยู่นั่นน่ะหรือจะเอาหม้อแกง
ครับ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 
พี่ทีงงๆอ่ะ ขึ้นดิ
เอ๊ะ แล้ว นี่มันหมวกใครอ่ะ
เราให้เธออ่ะ
ขโมยปะ
มันก็ต้องเป็นของเธอดิ
แล้วไปเอาของใครมา คงไม่ได้ขโมยมานะ
เห็นเราเป็นคนแบบนั้นเหรอ
เปล่าเปล่า เนยวัดพุอะเป็นเด็กดี มีคุณธรรมครับ
เหรอวะ <laughs> ขำไม่ไหว โอ้ตายห่า
เนยเนย พี่ขอช้าๆนะ พี่กลัวความเร็วอะ
เร็วแน่ โอ้ย
แกล้งปะเนี่ย
อุ้ยน่ารัก
แทกแรงไว้ปะ แต่อ่างแล้วเหรอ
โอ้ยกูอยากจับมากเลยมาก <laughs> คู่อะไรเอ่ย ใส่แว่นด้วย
ไป
ใส่แว่นต่อไป ออกกันลม กูขำไม่ไหวละ
เฮ้ย เฮ้ยช้าช้า
ถึงอยู่แสนไกล ไม่คลาดคลา หอพัก
หมายความว่าไงอ่ะ
นี่หอเธอนะ เรามาส่งเธอ ลงไปดิ หรือจะไปกับเราต่อ
เฮ้ย <laughs> หล่อจริง <laughs> ไม่ไหวขำ ขนลุกขนลุกเลยไม่รู้ทำไมแบบมันดีเกิน
เก็บไว้ดิ ใส่บ่อยนี่ ขี้เกียจไปหาใหม่
แม่
พี่ไม่ได้ใส่บ่อยนะ แล้วเนี่ย เดี๋ยวเนยขี่กลับ เนยก็จะได้ใส่ไง เพื่อความปลอดภัย
เป็นห่วงเป็นใยเราเหลือเกินเลยนะ
โอ้ยกูว่าแล้วเข้าข้างตัวเอง
หยอดเราไม่พักเลยอะ
กูอยากจะบ้าตาย
<laughs> งั้นก็ เอาไว้ที่พี่ดีกว่านะ พี่คงได้ใส่บ่อยเลยอ่ะ ขอบคุณนะ ชอบมากเลยหมวกเนี้ย <laughs> งั้นพี่ไปละ
เดี๋ยว ใจคอเนี่ย จะไม่ชวนแขกเข้าห้องหน่อยเหรอ
ฮะ เข้าห้องทำไมอ่ะ อยู่มึงอยู่ตรงนี้แหละมึงอยู่ตรง
ไม่เป็นไร พี่ไม่ถือ เดี๋ยว พี่ต้องซักผ้า ทำนู่นทำนี่เยอะเลยอ่ะ พี่ไหว เนยไม่ต้องช่วยพี่หรอก ไม่เป็นไร
กลับเชิญ
<laughs>
อีเนยกลับ เนยจะขึ้นไปทำอะไรอ่ะอธิบายดิอ่ะอธิบาย โปรดจงอธิบาย
เนยอยากกินกาแฟไหมอ่ะ น้ำร้อนห้องพี่มีนะ
อะไรวะ
<laughs> เหมือนจะไม่ได้นะ
ใจพังเข้าไปไหมเปิดไม่ได้นะ
อ่ะคนใจร้อนคือใคร
อ๋อได้พอดีเลย
น่ารัก
ห้องมืดนะ
สว่างจะตายค่ะ
ถ้าเนยชอบสว่างๆอะ รออยู่ข้างนอกก็ได้นะ
จบ
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
เธออยู่คนเดียวเนี่ย
เห็นอยู่กันกี่คนวะน่ะ
บางทีก็ มีเพื่อนมาอยู่ด้วยอ่ะ เพื่อนชอบมานอนเบียดกันตลอดเลย แต่ ห้องมันก็แคบๆอ่ะ ไม่ค่อยพอเท่าไหร่
ค่ะ แล้ว กินส้ม จะเข้ามาทำไม
เดี๋ยว พี่ต้องลงไปซักผ้า
ไปแล้ว
เนี่ย เขาเพี้ยนไหมเนี่ย ซักยังไงใส่เองไม่แขวนเสื้อไว้แบบเนี้ยฮะ
อ๋อ ออกมาจะได้ตากเลยไง เอ้า ไม่ได้เหรอ
ขำนะ
เนยใครให้มึงเข้าห้องวะเนี่ย โอ้ยสงสารพี่ทีพี่ทีเจ้า ยาดม อ๋อยาดมจากวัด
เดี๋ยวนะ วันนั้นเรา ตั้งชื่อใหม่ให้มันไอ้เนยวัตถุ
เหี้ย
สวยแล้ว เนยต้องเห็นแน่
ไอเนย
ๆนั่นไง ชื่อมันน่ารักดีอ่ะ
นี่เธอล้อเลียนเหรอฮะ
ไม่ เดี๋ยว คือ พี่ไม่ได้จะล้อเลียนเนยนะ
พี่ก็จะด่า อะไรอ่ะ อ่ะมึงเอาไงอ่ะ
เข้ามาใกล้เกินไปแล้วนะน้อง
ผักผักผัก
จะทำอะไรพี่
ผัก
แค่เพียงสบตา
พี่ท
ดวงีตานั้นก็พาใจเปลี่ยนแปลงไปภายในใจมันไหวสั่น
ไว้วัน
ทุกวันเวลา
ผักสิพี่ที
ยังเฝ้าคิดถึงเธอที่อยู่ตรงนั้น
พี่ที ผัก เฮ้ยดวงตาดีอ่ะ เฮ้ย เพื่ออะไร
ทรงผมเนี่ย รับเข้าใบหน้าพอดีเลย
ไม่ ไม่
น่ารักดี น่ารักน่ารัก
แล้วทำไม เนยถึง อยากมาหอ พี่ทิวา
ก็ถ้าเธอกังวลมากนักเนี่ย เราสาให้มาละ
สะให้
ฮะ
ไม่ต้อง
บ้าดิ
คือใส่
พูดถึงว่าวันนี้เธอยังไม่ได้ติวให้เราเลยนะ
เพิ่งจะนึกได้อะครับ
แล้วคิดจะติวอะไรให้เราอะ
9คูณ8
72 98 72
72
7 6
42
76 12
12 3
36
เฮ้ย พัฒนาเนี่ย 14 12
168
17 18
306
21 34
17 18
714
เฮ้ย
ไปฝึกมาจากไหนอะ
มีที่ยากกว่านี้ปะ
แต่ม.4 มันก็ไม่ได้สุคูณนะม.4 ต้องเดือดสุคูณ
จะแม่อะไรก็มาเหอะไอ้เท
ชอบเขาแล้วอะดิ
เรารับเธอเข้าแก๊ง
หืม ฮะ
แก๊งเลยวะ แก๊งอะไรวะ
ต่อไปนี้เธอคือ
คือ
ลูกน้องของ มึงนั่น
อย่าบอกนะ
เยทีวัดพลุ
กูไม่อยากเข้าเลย <laughs> มึงด่าไม่ดีแล้วหรือยัง
ที่วัดพลุ ต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของผม
อุ้ยแต่ท่าสวยวะ
ไหนว่าแค่ติวไง ไม่นะไม่เอาที่วัดพลุ ไม่
เอาไปแล้ว เอาไปแล้วจ้าเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่จบพี่จะตีนะเนยจบไปแล้วคือรู้สึกว่าความสุขผ่านไปไวมากเหมือนกันใน EP นี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอุ้ยจะจบแล้วเหรอที่อะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนที่เนยอะแบบว่าขึ้นห้องของพี่ทิก็นึกว่าเนยแบบคิดจะทำอะไรอาจจะสำรวจห้องหรืออยากจะรู้ว่าพี่ทิทำตัวยังไงคือหมายถึงว่ามีอุปนิสัยยังไงเมื่ออยู่ในห้องในห้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่าเพราะเขาคิดอยู่แล้วนะว่าพี่ทิชอบเนยเพราะฉะนั้นเนยก็คงสำรวจว่าจะมีอะไรว่าแอบชอบเราหรือเขียนอะไรหรือเปล่าอยากจะแบบบอกชอบหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่คือเข้าไปในห้องคือปกติมากเรียบร้อยมากแล้วก็แบบดีนะไอ้ตู้ปลาแม่งเขียนเป็นแค่ไอเนยดีที่ไม่มีไอเฮียเนยออกมาอะไรเงี้ยแต่วิธีเป็นคนเรียบร้อยมันก็คงไม่ถึงขั้นนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ ก็น่ารักดีอะดำเนินมา EP นี้ EP นี้ EP อะไรอะ ep5 ป่ะมันแบบหนุบหนับมากเป็นคู่ที่แบบ อยากจะกรี๊ดจะแบบว่าชั้น3ลงไปชั้นล่างก็แบบมันน่ารักง่ะถึงแม้ว่ามันจะมีอันนึงที่กูขัดใจก็คือแบบตอนที่เนยจะเลี้ยงไอติมพิธิใช่ไหมแล้วคืออีเนยไปใช้แผนอันสกปรกในการจะเรียกพิธิมาอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เขาเรียกว่าลูกน้องของเนยที่จะพูดว่าทำไมถึงอยากท้าพิสูจน์ให้พิธิมาตรงนี้เหมือนพิธิจะถามหรืออะไรสักอย่างตอนที่คดีทุกอย่างคลี่คลายหมดแล้วก่อนที่เนยจะไปหออะไรเงี้ยแล้วเหมือนลูกน้องจะพูดพิสูจน์อะไรสักอย่างแล้วเหมือนลูกน้องคนนึงก็เลยปิดปากไปอันนี้ก็เลยไม่รู้แต่ว่ามันก็เลยรู้สึกว่ามันมีความน่ารักแบบทวีคูณมากๆยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยและอีกสองฉากที่ชอบก็คือฉากแรกอะเป็นฉากที่เนยก็ไปเอาหมวกกันน็อกมาให้พิธิก่อนพิธิจะซ้อนท้ายอะไรเงี้ยแล้วก็แกล้งทำแบบว่ารถสตาร์ทเครื่องแรงแล้วก็เบรกใช่ป่ะมันทำให้เนยอ่ะเอ้ยทำให้ทีอะชนกับเนยด้านหลังอะเนาะแล้วมันก็เลยแบบว่ามันก็น่ารักดีในมุมนั้นที่แบบว่าเนยแกล้งพิธีอย่างที่ชอบเราชอบตอนที่เนยอะเหมือนอยู่ในห้องพิธีแล้วใช่ไหมแล้วก็ถามว่าวันนี้จะสอนอะไรแล้วพิธีก็เลยแบบเอาสุคูณไปว่า999อะไร 7 78 78เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ชอบมากแล้วก็มันมี advance ขึ้นไปอีกว่า12คูณ14อะไรเงี้ยแล้วก็ตอบได้ก็เลยแบบว่าก็ดีนะแต่ม.4 มันก็ไม่สุขคูณแล้วป่ะ <laughs> คือแต่ก็ดีที่เรารู้สึกว่าเนยก็มีความตั้งใจขึ้นมุ่งมั่นตั้งใจว่าพอคิดว่าจะติวแล้วจะติวให้ดีให้ได้มันก็ทำได้อะไรเงี้ยก็เลยภูมิใจแต่ก็เดี๋ยวดูต่อไปว่าการที่จะเป็นวัดภูอ่ะวัดภูเขาทำอะไรบ้างมันต้องไม่ใช่แค่ต่อยตีแล้วมันคงไม่ต่อยตีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต้องไปดูเพราะว่าเรารู้สึกว่า EP เนี้ยมันเหมือนจะมีเรื่องต่อยตีใช่ป่ะแต่มันก็เป็นแค่เรื่องเลี้ยงไอติมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนแรกที่ดู EP ตอนที่เห็นเลือดของลูกน้องของเนยอ่ะเราคิดว่าแบบว่ามันจะต้องมีเรื่องใหญ่แน่ๆแต่อีกใจนึงก็คิดว่ามันจะเป็นประมาณนี้แหละแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาแบบมาเลี้ยงไอติมด้วยเหตุการณ์เนี้ยหรือว่าด้วยเนื้อเรื่องประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ขำดีใน EP นี้แต่ก็สนุกมากใน energy ของทั้งสองคนทั้งเนยแล้วก็ตัวพี่ทีเองอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวดูต่อไปว่าความรักจะเบ่งบานขนาดไหนนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะใครชอบการ reaction ของพี่จะตีนะเนยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดใจเป็นชิวมีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างแล้วจะแปะลิงก์ AIS Play นะคะพี่จะตีนะเนยไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้เป็นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย